วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่เซ็นทรัลโคราชกันนะคะ งาน Country Farm ค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกหก นี้นะคะ จัดอยู่ชั้นหนึ่งค่ะ ของเซ็นทรัลโคราช เอาใจสายคนรักสัตว์นะคะ นานาชนิด พบกับความน่ารักของบรรดาเหล่าสัตว์ฟาร์มอย่างใกล้ชิด สนุกสนานเพลิดเพลินกับกิจกรรมป้อนอาหารสัตว์ บรรยากาศสไตล์ฟาร์มตะวันตกนะคะ สนุกกับกิจกรรมขี่ม้าแคระ ถ่ายรูปคู่กับนกเค้าแมว อินทรีทองนกแก้วมาคอนะคะ เกมตกกุ้งมหาสนุก ป้อนนมหมูแคระ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ แล้วก็ช็อปสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงที่คุณรักอย่างครบครันค่ะ ค่ะ ในงานก็จะมีสัตว์เยอะแยะมากมายค่ะ มีม้าแคระ หมูแคระ นกเค้าแมว นกอินทรีทอง นกแก้วมาคอ แล้วก็ มีนกฮูกตัวน้อยๆนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มีไก่ด้วยนะคะ ไก่ซิลกี้นะคะ แล้วก็มี มีเต่า เต่าซูคาต้าค่ะ แล้วก็มีเจ้าตัวเมียแคทด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นงูค่ะ งูเหลือมนะคะ ตัวใหญ่มากๆค่ะ ที่เห็นว่านิ่งๆนี่คือเขาเอาอาหารให้กินแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเต่าซูคาต้าค่ะ กำลังนอนหลับนะคะ อยู่คนละมุมเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ตัวเด่นของเราค่ะ อีกัวน่าหรือกิ้งก่ายักษ์นะคะ ค่ะ สีสวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้มันกำลังหลับอยู่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระต่ายน้อยน่ารักของเรานะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ สามารถเอาอาหารมาให้กระต่ายได้นะคะ ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไก่ซิลกี้ค่ะ หรือเรียกอีกอย่างว่าไก่หัวฟูนะคะ จะดูหัวฟูๆค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นม้าแคระนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ สามารถถ่ายรูปคู่กับม้าแคระได้นะคะ ขึ้นไปนั่งขี่ม้าได้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหนูนะคะ เป็นหนูแกสบี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นไก่นะคะ เป็นไก่ดำอินโดนีเซียนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมูแคระค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เขาคิดว่าเราจะเอานมมาให้เขากินนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเป็ดแมนดารินนะคะ มีอยู่สองตัวค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกระต่ายเหมือนกันค่ะ กระต่ายน่ารักมากเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะไปดูน้องแมวกันนะคะ น้องแมวกำลังซุกซนเลยค่ะ กำลังหยอกกันเล่นเลยค่ะ น่ารักมากๆค่ะ มีอยู่ตัวหนึ่งนะคะ แมวตามีสองสีค่ะ สวยงามมากๆค่ะ หายากนะคะ พันธุ์แมวที่ว่ามี มีตาสองสีนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ